สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้มื้อเที่ยงพี่น้องปลูกกล้วยไม้เมียแล้วก็สิอันนี้สิผัดกะเพราใส่หน่อไม้ส้มแหมอันนี้ต้มหน่อไม้ส้มก่อนนะจ๊ะหน่อไม้ส้มเฮาเฮ็ดเองเนาะแล้วก็อันผัดหน่อไม้ส้มใส่หมูใส่หมู <laughs> กลายเป็นคนเลยแล้วล่ะ
เป็นหมูสับ
ใส่หมูสับนะคะ แล้วก็ใส่ตำพริกแห้งใส่หลายๆอันพริกสดน้ำก็สิแซ่บๆเผ็ดๆนะจ๊ะฮ้อน เดี๋ยวผมออกไปเก็บใบกะเพรากันพี่น้อง ชีวิตวิถีง่ายๆนะคะ อยู่บ้านไร่ปลายนาเนาะ อยู่กับหมา สิบสี่ ตัวนะคะ ก็ไม่มีสาระอะไรมาก อย่าเพิ่งด่ากันนะเจ้าค่ะ นี่ค่ะผูกกล้วยไม้แล้ว อันสร้างเริ่มออกดอกเลยพี่น้องพุ่นพุ่นนะจูมดอกมัน ตายแน่ ติดแน่เป็นเรื่องปกติของกล้วยไม้ค่ะ เดี๋ยวมาเก็บกะเพราหลังบ้านก่อนนะเจ้าค่ะ ฉันจะมาเก็บกะเพราหลังบ้านค่ะ ง่ายๆ ปลูกไว้หลังบ้านพี่น้องต้นบักใหญ่แม่เพิ่นปลูกไว้ ใส่กะเพราปลาหลายๆเผ็ดๆมันก็สิแซ่บค่ะกะเพราปลาแหมเดี๋ยวว่าสิผัดให้คุณนายเอกินจักสิรสชาติเป็นจั่งใดบ่ได้เฮ็ดแนวกินโดนแล้ว มีแต่เพิ่นเฮ็ดสู่กิน โอ้หมักนาวต้นนี้คือสิเป็นตาบ่ยังนี่มันห่มหรือจั่งใดบุนาวส่วนผักในมื้อเว้นพี่น้องมื้อนี้สิบ่หดผักดอกเมื่อวานนี้หดเปียกคักแล้ว หลังบ้านอยากกินอะไรก็ออกมาค่ะ ออกมากินเก็บกินนะคะ ง่ายๆ สไตล์บ้านทุ่งค่ะ สไตล์บ้านทุ่งของเรา ครัวบ้านทุ่งค่ะ ตีไม้ระแนงนะคะซื้อกระดูกหมูต้มให้น้องหมากินค่ะ เพิ่นก็แทะกิน ดีกว่าเพิ่นมาแทะแอร์พี่น้องเอ้ยแทะจนพังหมดแล้วงึดหลาย
เออ แค่ข้อมแอร์
พี่อะฉันจักสิว่าจังใดสิบ่ได้เฮ็ดกงซะหรือจักสิว่าจังใดตีกะเจ็บเป้าพี่น้องย้อนฮักเพิ่นนี่สิอุ่นหมกหน่อไม้นำแม่เฮ็ดหมกหน่อไม้นำเมื่อวานนี้เฮ็ดหมกหน่อไม้กับข้าวต้ม
ช่วงฝีมือเนี่ยนะทำเป็น
อืมจักสิเป็นจั่งใดนะอีกเรื่องหนึ่งผัดหน่อไม้เบาๆดาดข้าวสวยมันหุงข้าวแล้วติ
ปรุงแล้ว
คือขาตั้งกล้องมันเอาล็อกตัวไหนอะฮะ
อืม
ล็อกตัวไหนอะหมุนตัวไหน กินเราก็สินอนเว้นพี่น้องปลูกกล้วยไม้มื้อละน้อยสองน้อยไป กล้วยไม้ก็เริ่มออกดอกแล้วล่ะจ้ะ กล้วยไม้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะเจ้าค่ะ ต้องทำยังไง ต้องเขาทำถ่ายกล้องหน้า เดี๋ยวถ่าย ถ่ายผัดกะเพราให้เบิ่งพี่น้องง่ายๆสไตล์ครัวบ้านทุ่งอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ ตั้งสิออกมาลักษณะใดเท่านั้นล่ะ สองสาวกระเทยค่ะ กระเทยผัวเมียนะคะ แจ็คไปเป็นผัวเป็นเมียที่เป็นน้องข่อยสาวกว่าเมียข่อยกันเด้อ <coughs> ปลดเกษียณตัวเองค่ะแล้วกลับมาอยู่บ้านแล้ว ชีวิตก็สบายๆจ้ะพี่น้องอยู่บ้านปลูกผักกินเอง นอกจากมีลูกค้ามาสักคิ้วขายของออนไลน์นะคะ ก็มีรถมารับ ถ้าเราอยู่แบบพอเพียงมันก็ไม่ต้อง ขวนขวายอะไรมากค่ะ ถ้าโลภมากก็อยู่ไม่ได้ อยู่กับน้องหมาทั้งหมดสิบสี่ตัวค่ะ หมาสิบสี่ตัวคุณพี่น้องเอ้ย เหี้ยงเลี้ยงอย่างกระหักอันนั้นล่ะ ต้มน้ำมันส้มนะคะ น้ำไม่ส้มน้ำไม่ส้มอันมันดองไว้ในโหลพี่น้องเอาขั้นที่มาเฮ็ดกับต้มแน่ ก็จะสามารถสิเหม็นคิวผมก็สิมากต้มโดนๆเติบเนี่ยเพราะว่า ถ้าต้มมันสิเป็นเหม็นโอโออย่างไรกับบ่รู้ดอก ลักษณะคุณภริยาจะทำให้กินเองนะ ตำพริกค่ะพริกกระเทียมพริกแห้ง พริกสดกระเทียมพริกแห้งนะ ฉันก็จะนั่งเด็ดกินกับกะเพรา หมูก็ซื้อไว้ส่วนมากเขาไม่ได้กินหมูหรอกพี่น้อง มันก็สิต้มแล้วก็ให้ลูกกินแน่ เพราะว่าชีว่าว่าเนาะกับล้ำใส่บดีต้มก็ไม่ได้นี่ดอกต้มใส่เกลือ น้อยเดียวเห็นเขา เพราะหมาพวกนี้มันเลี้ยงยากแน่ กะฮักเลี้ยงเนี่ยกะฮักวันก่อนค่ะเล่าให้ฟัง อัน ประมาณหาโมงเลี้ยงนี่แหละปล่อยพลอยตัวดำๆนะคะชีว่าว่าตัวน้อยนะ ออกไปเล่น แล้วพอที่นี่นักก็หายสาบสูญไปได้พี่น้อง นั่นก็หายไป ไอ้พลอยนะหายไปวันนี้พากันยางน้ำหาน้ำทงน้ำบ้านปะเนี่ยมันก็มืดเนาะ ยางน้ำหาเพื่อนเอถึงน้ำหาถึงไห่พี่น้อง ผมก็น้ำตาคว้าผมยันลูกผมไปอยู่จังใดก็น้ำหาขับรถอ้อมที่ไป อันพวกไปพ่อมันตอนหาตั้งแต่หกหกโมงกว่าเนาะ
หาโมงหาโมง
ห้าโมงหกโมงกว่าจนฮอดสองสามทุ่มฮอดสามทุ่ม ทั้งยางหาทั้งขี่รถหา ไปพ่ออยู่ในซอยพวกซอยข้างๆบ้านพวกลัดปลาอ้อยไปสองป้าผมแม่พี่น้อง มาหน่อยนะ
เก่งครับ
เออ ลัดไปแล้วบัดทีนี้มันนั่น ไปหาได้กับไปขอบคุณเพิ่นว่าท่านได้ซื้อว่าสิซื้อแบรนด์กับซื้อขนมไปฝากผู้เฒ่าอยู่ดอก
กับอาหารหมาเพิ่น
อาหารมาก็ไม่ต้อง
กับแห้งหมาเพิ่น
เออนั่นแหละก็คิดว่าจะไปสื่อสินน้ำใจเพิ่นดอกเพราะว่าเฮานะว่าฮักเอามามากระไดถึงบ่ได้ซื้อมาหรือว่าจังไดกะ คันเลี้ยงแล้วมันกับผูกพันเนี่ยพี่น้องมันเป็นชีวิตคือผมนอนอยู่กับหมาเสมอนะ ก็สิมีความผูกพันก็เป็นทุกคนแหละเนาะพี่น้อง ไม่ว่าใครเนาะถ้าเลี้ยงอะไรแล้วมันก็รัก รักแล้วมันก็ผูกพัน นะคะ คุณนายเอโซโล่เองแล้วค่ะ <laughs> บอกว่าเสพผัวที่ไหนกินสั้นมามุมนี้
แกงบ่แซ่บ
โอ้อยากมาเสียบสั้น ดิฉันก็เคยใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอยู่ค่ะฉันก็ทำกินอร่อยอยู่นะคะ มอต้นฉันก็เรียนคหกรรมอยู่เธอ กับคุณอาจารย์เรนูนะคะ ผัดขั่วพริก กระเทียมแล้วก็เอาหมูสับลงไปสุกทำ ผัดให้มันสุกนะเจ้าคะ อันนี้น้ำไม่สุกยังต้มอยู่พี่น้อง น้ำไม่สุกยังต้มอยู่
ผัดหมูยอ
ผัดหมูรอให้มันแห้งดีๆใส่อีกนิดนึงก็ได้ปะ ก็พอละหรือจะสองจานพอจบ ผัดสองจานเนาะ
ฉันจะกินหมกหน่อไม้
อ๋อโอเคงั้นก็สองจานเอาไว้ใส่ปิ้งเพียง พี่น้อง ครัวบ้านๆเจ้าค่ะครัวไม้ระแนงบ้านๆกัน เปิดดูดอากาศกันนะคะ สิชุนแน่หมูทั้งน้ำไม่สม มีน้ำสต๊อกอยู่ โอ้ยที่สิแซ่บหลายอยู่ดอกพี่น้อง
ใส่น้ำซุปนำ
เออเอาเอาเลย เป็นพื้นที่มาไว้เป็นหม้อ มากินแล้วไม่สุ่มพี่น้อง เห็นมากมันจะต้มเนี่ยเนาะ กลัวสารเอาไปสารพวกนั้นแต่ยากกลัวละไม่มีพวกนี้หรอกแต่ยาก มันก็มีหรอกว่าเพราะว่ามันดองใส่โหลไว้เนาะโดนแล้วทีเนี้ย ย่านไปเนี่ยก็ดี ใครไม่กลัวแต่ฉันกลัวค่ะเออ แป๊บๆพี่น้องสีอันนี้แล้วปลายปีแล้วเนี่ย จะปันเกิดดิฉันแล้วนะคะเนี่ยแป๊บๆ เกิดปีนี้ก็ไปยังดอกไปเฮ็ดบุญแล้วก็อยู่บ้าน ซื้อหมูกระทะมากินกับเมียก็ต้องแก่ๆ ไม่ออกไปใส่
เปิ้ล
น้ำไหลจะ
เดี๋ยว ตักเอาใส่
ใส่น้ำมันส้มลงไปจุกๆค่ะดิฉันมากินน้ำมันส้มกับผักอยู่ตัวมันสุกเนี่ย เอามาสุกได้ไปพี่น้องที่รอข้าวสุก จะรอข้าวสุกนะเจ้าค่ะ ใส่น้ำมันส้มลงไปแล้วพี่น้อง ตามจริงผัดน้ำมันส้มใส่กะเพราสิก็สิได้กินน้ำงานเนาะ ส่วนมากในร้านก็สิบ่มีขายดอกร้านที่เขาขายอาหารตามสั่งอะเนาะก็จะไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่
ขอชิม
อันนั้นผัดอันนี้ต้องเผ็ดน้ำน่ะค่อยแซ่บแต่ แต่พลอยไม่ค่อยกินเผ็ดอะ แต่ก็คือถ้า
ขอใส่น้ำปลานิดนึง
กินอันนี้ก็โอเค ก็จะสิกินอย่างเดียวพี่น้องกินเนื้อกินหมูอะไรก็เบื่อ โอ้สิเอาบักหอยที่ปะงาเอาฝากมาจากอุดรไปมื้อนั้นอ้อมกินบ่ฮึโอ้ปูลาบปูบ่
จะลาบปู
ลาบ เออมื้อแลง
ปูอยู่ใส่
ปูอยู่พุ่นมื้อแลงเขาสิลาบปูพี่น้อง
เอาใส่ช่องฟิตเหรอ
ไม่
เอา
อยู่ตรงนู้นไม่ได้ใส่ช่องฟิต
ตายแล้วมั้ง
ไม่ได้ใส่ช่องฟิต
ใส่กับคู่ไว้บ่
เอออยู่ครัวของแม่นุ่น
ตายแล้วมั้ง
สิลาบปูนาลูกค้ามาสักคิ้วพี่น้องเพิ่นเอาปูนามาฝาก มีคนมาฝากนี่แหละ มาสักคิ้วมาแก้คิ้วเนาะเอามาฝาก กับอันนี้ชอบผมชอบแตงกวาผัดไข่อีกอย่างหนึ่งกับผัดบวบ อร่อย
เดี๋ยวรอให้มันแห้ง
ไม่ต้องแห้งมากก็ได้แค่นั้นแหละ เอากะเพราใส่เลย เดี๋ยวมันก็ระอุขึ้นอะ กะเพราใส่เลย มือที่ฉันยาวเหมือนมือแม่นาคเลยเจ้าค่ะ ติดที่ดูดอากาศไหมพี่น้องครัวบ้านนอก เวลาบางทีมันเฮ็ดแนวกินมันก็ระบายประทัดเนาะมันก็สิเป็นเหม็นฮอดห้องเสื้อผ้าห้องหยังสิแหม่ สีสันน่ากินแล้วค่ะพอปิดไฟได้เลยค่ะ พอแล้ว กะเพราเก็บมาหน่อยตัวนั้นต้องใส่กะเพราแบบบ้านๆแบบเผ็ดๆฉ่ำๆ แก๊สแล้วค่ะ ตอนนี้เข่าหัวกระเสียบด้วยป่ะเนี่ยพี่น้อง
เดี๋ยวก็สุกสิบกว่านาทีก็สุกเขา
อืมรอเข่านิดนึง
หุงข้าว
รอข้าวนิดนึงนะเจ้าค่ะ มาตักราดเข่าตักใส่จานตักใส่จานมาโชว์สิคะ กินอยู่บ้านก็ไม่อยากราดเข่าแน่ปันใดอยากกินกับช่ำๆ ผัดแบบง่ายๆเจ้าค่ะครัวบ้านทุ่งโอ้ยไปเที่ยวมาไหนมาคะเนี่ยไปเที่ยวไหนมาคะเนี่ยลูกของดิฉันเอากลับออกไปอีกแล้วค่ะ
ตกใจตื่น
ตักใส่หมดเลย ไม่ต้องไปเหลือไว้หรอก
มันจะเป็นเงียนเดี๋ยวค่อยนั่น
รอข้าวสุกพี่น้อง ส่วนคุณนายเอกินกับหมกหน่อไม้บอก โต๊ะกับข้าวอันนี้ไม่มีอะไรของหวานไม่มีตอนนี้สงสัยต้องเข้าในเมืองเดือดแต่คุณนายเอทำ หวานมันแหม
นี่กะทิอยู่ที่บ้าน
อืมซื้อกะทิบีบสดมาอยู่
ไปเอากะทิมาปั่น
เอาฉันซื้อกะทิคั้นสดมาอยู่
เอาไปแต่แกงพะแนงมันแซ่บ
มันก็จะแปลเป็นอย่างอื่นหรอวะมันนานไปหลายวัน รอข้าวสวยสุกเจ้าค่ะ
กำลังนะคะ
มันสิโหมอีกถ้าว่าโหมกับว่านี่ดี หิวแล้วละ
กินกับข้าวเหนียวรอค่ะ
ฮะ
กินกับข้าวเหนียวรอ
บอกว่ามันกับรสชาติต่างกันฉันอยากกินข้าวกับข้าวสวย อันนี้กล้วยก็จะทงน้าเลยพี่น้องนี่ อันนี้กินกล้วยอยู่มื้อนี้กินกล้วยก็ดีพี่น้องลำไส้เนาะ กล้วยหอมทองแต่มันยังสุกไม่สุกดีเลยอ่าอย่าทำกันนะลูก ฉันก็จะวุ่นวายกับการปลูกต้นไม้ปลูกกล้วยไม้แล้วก็อาบน้ำให้หมาปลูกผักแค่นี้ค่ะชีวิต
อุ้ยกล้วยแฝดอันนี้กล้วยแฝดสามลูก
อืม
สามลูก
แต่มาเบิ่งลูกกล้วยแฝดเอามาให้ท่านผู้ชมดูสิ นะ
หักออกจากกัน
แปดมันแตก
แฝดนี่นี่
อ๋อเหรอ ไม่ต้องกิน <laughs> เหมือนโชคดี
เผื่อได้ผัวแฝด
<laughs> เอาไปกิน
เคยมีตัวแฝดอยู่นะคะ
มีมาโชว์ โอ้ ไปหาไม้สติ๊กเนี่ย นั่งรอเข่าสุกเลยพี่น้อง แม่งจะกินอะไรดี
แกงพะแนง
ที่แกงพะแนงหรืออ้อมปู
ลาบปูบ่ออม ลาบ
เอาเธอจะกินค่ะเอามากินดีๆหมกน้ำใหม่นะเอามานั่งกินพี่ดีๆ มาลูกพลอยเข้ามา ฮ้อนค่ะข้าอยู่ตรงน้ำนี่เขาบอกมีน้ำสูบใส่ ของนี่ตายคือต้นไม้คือตายเหมือนพี่น้องฮ้อนเพราะเป็นตะยู
หมกหน่อไม้นะคะ
ต้นไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ะค่ะ เข้ามาไหมลูกเข้ามาในบ้านไหมมาหาคุณพ่อมา
ผัดกะเพรานะคะ
ข้าวต้มมัด
กะเพราหน่อไม้ส้ม
กับข้าวไปติดนึง
หมูหมา หมูลูก ชิมหมกหน่อไม้ก่อน
หน้าที่หนาวจากหน่อยเนี่ยปีใหม่เมื่อที่หนาวมารู้พี่น้อง นอนรอความหนาวนะคะ นอนกอดความเหงา ในช่อง อันนี้อะไรของเธอเนี่ย
เอามาไหม
สุริยา เอาแทงกระดูกหมดแล้วป่ะลูก แทงกระดูกหมดหรือยัง หืม ใครแย่งไป มีคนแย่งใช่ไหม เก่งมากคุณยาย แทะกินหมดแล้วเนี่ย นี่ก็ข้างบ้านเลยพี่น้องเออเพิ่ง บรรดาลูกๆของดิฉันนะจ๊ะคะ พวกนั้นกับสิมานั่งเฝ้าแม่หมาโกลเด้นนะคะเป็นหมาที่ ซื่อสัตย์มากเนี่ยอย่างเงี้ยมานั่งเฝ้าเสียพี่น้องอยู่มดมือได้นะ ถ้าผมอยู่ในบ้านเพิ่นกับสิมานั่งเฝ้าสิอยู่มดมือได้เนี่ยอันนั้นพลอยกับไพลินอีตัวสีดำๆนะคะที่หายไปวันก่อนนั่งเล่นเล่น ปล่อยเพิ่นเล่น นู่นโกลเด้นอีกตัว ตำลึง ตำลึงกับพดด้วง อันนั้นพลอยกับไพลินนะคะ เนี่ยอย่าไปเล่นนะลูกอันนี้มุมข้างบ้าน หลังบ้านของผม บ้านแบบลูกทุ่ง อย่านะลูก ไม่นี่ว่าสิหดน้ำกล้วยไหมคือสิเมียอยู่ มื้ออื่นเช้าพุ่นละค่อยสิหด รอข้าวสุกนะเจ้าคะ
อีกห้าทีดิ
โอ้อีกโดนค่ะ จะชิมกะเพราดูก่อนนะเจ้าคะว่าอร่อยไหม อืมรสชาติดี
ใส่น้ำซุปด้วย ชิมหน่อย
รอราดข้าว
เผ็ดร้อน
บางทีเขาซื้อแค่หมูมาพี่น้องเขาแบ่งเนี่ยก็ประมาณสองขีดผัด วัตถุดิบเขาก็มีในนี่ ก็ไม่ต้องเสียอะไรมาก
น้ำมันส้มกับมี่กับข้าวกับมี่
เราก็กินอิ่มไม่ใช่แบบคือเราอิ่มแบบจุกเลยอะถ้าเรารู้จักประหยัดเนาะอยู่บ้านนอกคอกนานะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมล้อเข่าดีดครับผมไปก่อนผมจะกินข้าวเที่ยงข้าวข้าวง่ายก่อนนะพี่น้องอำลาพาจากฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยให้เราด้วยนะคะช่องไมนอพอดเอ Channel ด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ